สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้นะคะครูเปมก็จะมาแนะนำในเรื่องของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ สมการคืออะไร สมการก็คือประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ ที่ใช้แสดงว่าสองสิ่งเหมือนกัน หรือเทียบเท่ากันที่เชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะคะ มีของสองสิ่งที่เท่ากันนั่นเอง อย่างเช่น สามบวกห้าเท่ากับแปด สามบวกห้าเท่ากับแปดถือว่าเป็นสมการนะคะ เพราะมีเครื่องหมายเท่ากับ อันนี้จัดว่าเป็นสมการที่ไม่มีตัวแปรนะคะ หรือ สองวาย บวกสิบสอง เท่ากับสามสิบสอง สอง วาย บวกสิบสอง เท่ากับสามสิบสอง ถือว่าเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่เป็นสมการเพราะมีเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะคะ แต่สมการนี้เราจะเรียกว่าสมการที่มีตัวแปรค่ะ แต่คราวนี้เรามารู้จักสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวกันบ้างนะคะ สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวก็คือสมการที่มีตัวแปรหรือตัวไม่ทราบค่า และเลขชี้กำลังของตัวแปรหรือตัวไม่ทราบค่านั้นเป็นหนึ่ง ตัวแปรอาจจะปรากฏเพียงข้างใดข้างหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับก็ได้ หรือปรากฏทั้งสองข้าง แต่เมื่อจัดอยู่ใน แต่เมื่อจัดให้อยู่ในรูปผลสำเร็จโดยมี x เป็นตัวแปร a b เป็นค่าคงตัว และ a ไม่เท่ากับศูนย์จะอยู่ในรูปแบบ ax บวก b เท่ากับศูนย์ อันนี้ที่เรียกว่านะคะ ประโยคสัญลักษณ์นี้จะเรียกว่าสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เห็นไหมคะ จะมีตัวแปรเป็นแค่ตัวเดียวก็คือตัวแปร x เลขชี้กำลังของตัวแปร x นี้เป็นหนึ่งนะคะ เราจะเรียก a กับ b ว่าค่าคงตัวหรือตัวหรือค่าคงที่นะคะโดยที่มีเงื่อนไขว่า a ต้องไม่เป็นศูนย์ เพราะถ้า a เป็นศูนย์เนี่ย ศูนย์คูณตัวแปรก็จะได้ศูนย์ใช่ไหมคะ ก็จะไม่เป็นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนั่นเอง ก็จะเป็นเพียงแค่สมการธรรมดานะคะ ตัวอย่างของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เช่น ห้าเอ็กซ์ บวกสิบ เท่ากับสามสิบห้า ตัวแปรในที่นี้ก็คือตัวแปร x นั่นเองนะคะ เป็นสมการที่มีตัวแปรเป็น x ตัวไม่ทราบค่าคือ x มีเครื่องหมายเท่ากับแสดงความเป็นสมการค่ะ หรือ สิบ ลบ y เท่ากับศูนย์ ตัวแปรหรือตัวไม่ทราบค่าก็คือตัวแปร y นะคะ เป็นสมการเพราะว่ามีเครื่องหมายเท่ากับเป็นประโยคสัญลักษณ์ของสมการ นี่คือตัวอย่างของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองเขียนประโยคภาษาให้เป็นประโยคสัญลักษณ์แทนสมการกันดูบ้างนะคะ ค่ะเราลองมาดูนะคะ เราจะเปลี่ยนประโยคภาษาให้เป็นประโยคสัญลักษณ์แทนความเป็นสมการได้อย่างไรนะคะ โดยตัวอย่างนี้จะให้ y นะคะ แทนตัวแปร ซึ่งตัวแปรนั้นหรือตัวไม่ทราบค่านักเรียนจะให้เป็น x y z หรือเป็นตัวแปรใดๆก็ได้นะคะ แต่ในข้อนี้ในตัวอย่างนี้คุณครูขอใช้ y นะคะ อ่ะ เราลองมาดูตัวอย่างแรกกัน ประโยคแรก สามเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งเท่ากับยี่สิบ เอ็ด ตรงตัวเลยค่ะ สาม เท่าของคือ คูณใช่ไหมคะคำว่าเท่าของในทางคณิตศาสตร์ก็คือคูณจำนวนจำนวนหนึ่งสิ่งที่เราไม่ทราบ ค่าว่าคืออะไรก็คือคำว่าจำนวนจำนวนหนึ่งเราก็ให้เป็นตัวแปร y เท่ากับก็คือเครื่องหมายเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ตรงตัวเลยค่ะ ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นจากประโยคนี้ สาม เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นำมาเขียนเป็นสมการได้เป็น สาม คูณ y เราจะเขียนว่า สาม คูณ y หรือ สาม y ก็ได้คุณครูเขียน สาม y แล้วกันนะคะ เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ได้แล้วค่ะสมการ สาม เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ไปดูประโยคที่สอง จำนวนจำนวนหนึ่งบวกด้วยสิบมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบ สิ่งที่เราไม่ทราบคือคำว่าจำนวนจำนวนหนึ่งเราไม่ทราบค่าเราให้เป็นตัวแปร y คุณครูขอเป็นตัวแปร y นะคะ บวกก็คือการบวกบวกด้วยอะไรบวกด้วยสิบก็คือสิบค่ะมีค่าเท่ากับก็คือเครื่องหมายเท่ากับ เจ็ดสิบก็คือเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นนำมาเขียนเป็นสมการได้เป็น y บวกสิบเท่ากับเจ็ดสิบนี่คือสมการแทนประโยคที่บอกว่าจำนวนจำนวนหนึ่งบวกด้วยสิบมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบ ลองไปประโยคที่สาม จำนวนจำนวนหนึ่งหารด้วยสามบวกด้วยสิบ มีค่าเท่ากับสิบห้าตัวที่เราไม่ทราบค่าและจะแทนเป็นตัวแปรก็คือคำว่าจำนวนจำนวนหนึ่ง ครูให้เป็นตัวแปร y เหมือนเดิมนะคะ หารด้วยคำว่าหารก็คือเครื่องหมายหารถ้าเราไม่เขียนเครื่องหมายหารเราสามารถใช้สัญลักษณ์เศษส่วนแสดงแทนการหารได้นะคะ หารด้วยสามก็คือเลขสามแล้วทำไมด้วยบวกด้วยสิบ มีค่าเท่ากับก็คือเครื่องหมายเท่ากับ สิบห้าแปลงเป็นตัวเลขก็คือสิบห้า เรานำประโยคนี้มารวมเป็นสมการคือคุณครูขอเขียนเครื่องหมายหารแทนด้วยเศษส่วนแล้วกันนะคะ จำนวนจำนวนหนึ่งหารด้วยสามบวกด้วยสิบ มีค่าเท่ากับสิบห้า นี่คือสมการแสดงประโยคจำนวนจำนวนหนึ่งหารด้วยสามบวกด้วยสิบมีค่าเท่ากับสิบห้าค่ะ ต่อไปประโยคที่สี่ จำนวนจำนวนหนึ่งบวกด้วยห้ามีค่าเท่ากับสิบสอง จำนวนจำนวนหนึ่งคือไม่ทราบว่าคือจำนวนใดให้เป็นตัวไม่ทราบค่าคือตัวแปร y บวกตรงตัวเลยค่ะบวกด้วยห้าก็คือบวกห้ามีค่าเท่ากับก็คือเท่ากับ สิบสองก็คือสิบสองทั้งประโยคนี้นำมาเขียนเป็นสมการเป็น จำนวนจำนวนหนึ่งบวกด้วยห้าเท่ากับสิบสอง y บวกห้าเท่ากับสิบสองได้แล้วได้แล้วค่ะสมการแทนประโยคที่สี่ ต่อไปประโยคที่ห้า สองเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งลบด้วยแปด มีค่าเท่ากับสามสิบสอง สองเท่า นี่ค่ะสองก็คือเลขสอง เท่าของในทางคณิตศาสตร์คือ คูณใช่ไหมคะ จำนวนจำนวนหนึ่งเราไม่ทราบให้เป็นตัวแปร y ซะ ลบคือลบ แปดก็คือแปดมีค่าเท่ากับก็เป็นเครื่องหมายสมการก็คือเท่ากับสามสิบสอง อ่าจากประโยคนี้เราจะมาเขียนเป็นสมการนักเรียนสังเกตตรงนี้ค่ะสองคูณ y ลบแปดเอ๊ะแล้วจะเขียนยังไง คุณครูขอไม่เขียนเครื่องหมายคูณถ้ามันมีตัวเลขติดกับตัวแปรเพราะว่า เดี๋ยวคูณนักเรียนก็จะมองเป็น x อีกเพราะฉะนั้นครูเขียนสามารถเขียนอีกแบบได้เลยแทนที่จะเขียนสองคูณ y ก็สามารถเขียนได้อะไรคะสอง y ลบแปดเท่ากับสามสิบสอง ได้แล้วค่ะสมการแทนประโยคที่บอกว่า สองเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งลบด้วยแปดมีค่าเท่ากับสามสิบสองเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์หรือสมการได้เป็น สอง y ลบแปดเท่ากับสามสิบสองค่ะ ต่อไปประโยคที่หก จำนวนจำนวนหนึ่งหารด้วยสิบ เท่ากับสิบ ตัวที่เราไม่ทราบค่าคือคำว่าจำนวนจำนวนหนึ่งครูให้เป็นตัวแปร y หารก็คือการหาร ด้วยสิบแสดงว่าสิบเป็นตัวหาร เท่ากับก็คือเท่ากับแล้วก็สิบ จากประโยคนี้จำนวนจำนวนหนึ่งหารด้วยสิบเท่ากับสิบนำมาเขียนเป็นสมการได้เป็น y ส่วนสิบเท่ากับสิบ หรือใครจะเขียนตรงๆเลยก็ได้ว่า y หารสิบ เท่ากับสิบ คุณครูจะถนัดเป็นในลักษณะเศษส่วนมากกว่า เพราะเวลาแก้สมการจะแก้ง่ายจะมองง่ายนะคะ ได้ทั้งสองแบบค่ะ ได้ทั้งสองแบบ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สมการแทนประโยคจำนวนจำนวนหนึ่งหารด้วยสิบเท่ากับสิบแล้วก็คือ y ส่วนสิบเท่ากับสิบหรือ y หารสิบเท่ากับสิบนั่นเองนะคะ ไปประโยคที่เจ็ดข้อที่เจ็ดค่ะ ผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับเจ็ดมีค่าเท่ากับสิบสาม ผลบวกแสดงว่ามีการบวกเกิดขึ้น การบวกก็ต้องมีจำนวนอย่างน้อยสองจำนวนที่จะบวกกัน เพราะฉะนั้นจำนวนสองจำนวนนั้นคืออะไร เรามาดู จำนวนจำนวนหนึ่ง การบวกระหว่างจำนวนจำนวนหนึ่งก็คือ y กับในที่นี้หมายถึงคำว่าผลบวกก็คือคำว่าบวกนั่นเอง เจ็ดก็คือเลขเจ็ดมีค่าเท่ากับก็คือเท่ากับ สิบสามก็คือสิบสาม เพราะฉะนั้นจากประโยคที่บอกว่าผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับเจ็ดมีค่าเท่ากับสิบสามนำมาเขียนเป็นสมการคือ y บวกเจ็ดเท่ากับสิบสามได้แล้วค่ะ ไปข้อที่แปดนะคะ ประโยคที่แปด เดี๋ยวให้นักเรียนสังเกตประโยคที่เจ็ด แปด เก้า สิบให้ดีนะคะ ไปดูประโยคที่แปด สองเท่าของผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับสิบมีค่าเท่ากับสามสิบหก สองเท่าของสองก็คือสองเท่าของก็คือการคูณ การคูณแล้วมีคำว่าผลบวกอีกแสดงว่าสองจะต้องคูณอยู่กับการบวกของจำนวนอย่างน้อยสองจำนวนที่จะบวกกันอะไรล่ะ ก็นี่ไงคะ จำนวนจำนวนหนึ่งก็คือตัวแปรครูให้เป็น y กับกับในที่นี้ก็หมายถึงคำว่าผลบวกนั่นเองก็คือการบวก สิบก็คือสิบมีค่าเท่ากับก็คือเท่ากับสามสิบหกก็คือสามสิบหกจากประโยคนี้สองเท่าของผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับสิบมีค่าเท่ากับสามสิบหกนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์หรือสมการได้เป็น สอง เท่าของคือคูณ แทนที่เราจะเขียนเครื่องหมายคูณ เนื่องจากมีการบวกเกิดขึ้น มีสองเท่า แล้วถึงจะคูณก่อน แล้วถึงจะไปบวก บวกก่อน แล้วถึงจะไปคูณใช่ไหมคะ ใส่วงเล็บค่ะ สองเท่าของผลบวก ระหว่างจำนวนจำนวนหนึ่งบวกกับ สิบ มีค่าเท่ากับ สามสิบหก ได้แล้วค่ะ ประโยคสัญลักษณ์สมการแทนประโยคภาษาสองเท่าของผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับสิบมีค่าเท่ากับ สามสิบหก ซึ่งมันจะมีค่าไม่เท่ากับนะคะ มีค่าไม่เท่ากับ เดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจผิด จะมีค่าไม่เท่ากับ สอง วาย บวก สิบ เท่ากับ สามสิบหก นะ สองประโยคนี้ไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งประโยคที่ถูกต้องของประโยคภาษาประโยคที่แปดคือ ประโยคนี้ค่ะ ประโยคนี้ไม่ใช่ ถ้าเป็นประโยคนี้ สอง วาย บวก สิบ เท่ากับ สามสิบหก เราจะเขียนเป็นประโยคภาษาได้อย่างไร ถ้าเป็นประโยคนี้นะ เราจะต้องเขียนว่าอะไรคะ ผลบวกของสองเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งกับสิบมีค่าเท่ากับ สามสิบหก มีคำว่าผลบวกขึ้นก่อน แต่โจทย์ข้อนี้มีสองเท่าขึ้นก่อน จึงกลายเป็นว่าสองคูณอยู่กับการบวกนะคะ ไปต่อข้อที่เก้า อ่ะ ลองมาดูข้อที่เก้า ผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับห้ามีค่าเท่ากับสาม คำว่าผลต่าง ผลต่างในที่นี้หมายถึงการ ลบ ผลต่าง การลบก็จะต้องมีจำนวนอย่างน้อยสองจำนวนที่จะลบกันถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาว่าอะไรล่ะสองจำนวนที่จะลบกันนี่ค่ะ จำนวนจำนวนหนึ่งกับกับในที่นี้ก็หมายถึงคำว่าผลต่างนั่นเอง กับในที่นี้หมายถึงผลต่างก็คือการลบนั่นเอง จำนวนจำนวนหนึ่งให้เป็นตัวแปร y กับคือการลบ เพราะโจทย์บอกว่าผลต่าง เห็นไหมคะ กับอะไรคะ ห้า มีค่าเท่ากับก็คือเครื่องหมายเท่ากับ สาม ก็คือสาม เพราะฉะนั้นจากประโยคผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับห้ามีค่าเท่ากับสาม นำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงความเป็นสมการได้คือ y ลบห้า เท่ากับสาม ผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับห้า มีค่าเท่ากับสาม เขียนเป็น y ลบห้า เท่ากับสาม ได้แล้วค่ะ ลองมาดูอีกสักประโยคหนึ่งนะคะ ประโยคสุดท้ายข้อสิ ห้าเท่าของผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับสามมีค่าเท่ากับสามสิบห้านักเรียนสังเกตดูให้ดีมีคำว่าผลต่างแต่ก่อนจะถึงผลต่างมีการคูณเกิดขึ้นเท่าของการคูณนี้คืออะไรคูณอยู่คะมีห้าคูณอยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต้องมีเลขห้าก่อนเท่าของคือคูณคูณอยู่กับผลต่างก็คือคูณอยู่กับการลบเหมือนกับข้อที่แปด สองเท่าของผลบวกแสดงว่ามีสองคูณอยู่กับการบวก ข้อที่สิบ ห้าเท่าของผลต่างแสดงว่ามีห้าคูณอยู่กับการลบการลบนี้คืออะไรกับอะไรจำนวนใดกับจำนวนใดนะคะผลต่างของอะไรคะ จำนวนจำนวนหนึ่งก็คือตัวแปร y กับกับในที่นี้หมายถึงผลต่างก็คือการลบ อะไรคะลบสามมีค่าเท่ากับ สามสิบห้า สามสิบห้า เพราะฉะนั้นจากประโยคห้าเท่าของผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับสามมีค่าเท่ากับสามสิบห้านำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงความเป็นสมการได้เป็น ห้าเท่าของคือการคูณคูณอยู่กับผลต่างผลต่างนั้นคือการลบการลบระหว่าง y ลบสามเท่ากับสามสิบห้าได้แล้วค่ะประโยคสัญลักษณ์แสดง คำว่า ห้าเท่าของผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับสามมีค่าเท่ากับสามสิบห้าซึ่งเขียนไม่ซึ่งมีค่าไม่เท่ากับ ค่าของสมการนี้กับสมการนี้ไม่เท่ากันนะซึ่งมันไม่เท่ากับ ห้า วาย ลบสามเท่ากับสามสิบห้าไม่เหมือนกันนะคะไม่เหมือนยังไง ถ้าเป็นประโยคล่างนี้ จะหมายถึง ผลต่างของห้าเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่ง กับสาม มีค่าเท่ากับสามสิบห้าเห็นไหมคะต่างกันนะ ประโยคที่สองนี้ประโยคสัญลักษณ์ที่สองนี้จะขึ้นคำว่าด้วยผลต่างผลต่างของห้าเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่ง กับสามมีค่าเท่ากับสามสิบห้าแต่ประโยคข้างบนนี้จะขึ้นต้นด้วยคำว่าห้าเท่าของผลต่างต่างกันเห็นไหมคะการขึ้นต้น ห้าเท่าของผลต่างกับผลต่างของห้าเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่ง ต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นจากประโยคที่สิบ ห้าเท่าของผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับสามมีค่าเท่ากับสามสิบห้าที่ถูกต้องคือสมการนี้ค่ะสมการนี้ไม่ใช่นะคะ พอเข้าใจไหมคะ